คือ
น้ำหนักเบา
ยกไปไหนมาไหนเนี่ยทำงานสบายมากนะครับอ่ะ
ตัวนี้ใช่ครับน้ำหนักเบาแต่กรณีพิเศษของตู้นี้พี่จา เรามีระบบ Hot Start ภายในตู้เนี่ยจะเป็นระบบปฏิบัติการของ
อ่ะ
MOSFET ถูกต้อง
เจ้าตัวนี้แหละ
จะช่วย
ช่วยอย่างดี อันนี้ยืนยันได้เลยนะครับว่า
ให้
nameplate ตัวนี้เนี่ยตรงแน่นอน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้อยู่กับผมเซลจานะฮะและ
อยู่กับน้องตีครับอ่า
อ่าเซลน้องตีนะครับ วันนี้เนี่ยแน่นอนครับ
ใช่
สวัสดีทุกๆคนที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะฮะตอนนี้คุณเห็นหน้าพวกเราสองคนแบบนี้นะครับถือเป็นโอกาสอันดีมาก เพราะว่าวันนี้ฮะ Goodwill Kovet เนี่ยเรามีตู้เชื่อมใหม่มาให้ unbox ให้ทุกคนได้ดูกัน
ใช่
อ่าแน่นอนครับวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาตู้เชื่อมเจ๋งๆ เป็นตู้เชื่อมไฟสองเฟสปกติ single phase เนี่ย
ใช่ใช้ไฟบ้านไฟบ้าน
อ่าผมบอกเลยรับรองได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ วันนี้เราจะ
ใช่
unbox ตู้รุ่นอะไรครับพี่
เป็นรุ่น อาร์ค สองร้อย ที ครับพี่จาเป็นรุ่น
อ่า
อ่า รหัสหลังก็เป็นจะเป็น T-Mos ส่วนเรื่อง
T-Mos
T-Mos เนี่ยเดี๋ยวไว้ลงลึกกัน
เอาคร่าวๆมันคืออะไร
อีกที
T-Mos
คร่าวๆก็จะเป็นภายในตู้เนี่ยจะเป็นระบบปฏิบัติการของ MOSFET
อื
ใช่ ตัวเนี้ย
มเอาละเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันแน่นอนนะฮะ ใครที่กำลังรอดูเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ
ใช่
เดี๋ยวเรามา unbox เจ้าตู้นี้กันเลยดีกว่า อ่ะน้องตีจัดการหน่อยฮะ
แกะกันเลยนะพี่จา ก็อันดับแรกนะพี่ของตู้เนี้ยพี่จาหรือว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็จะได้เห็นของแถมก่อนเลยหรือสินค้าภายใน
อ่ะเดี๋ยวเอาของแถมให้ดูก่อนนะว่าซื้อไปเนี่ยเราแถมอะไรไปบ้าง
ใช่ อ่ะ ก็ขั้นตอนแรกเนี่ยก็เราก็จะแถมลวดกาวไนท์อยู่แล้ว ขนาด สองจุดหก เป็นเหล็กเหนียวนะครับใช่ก็สามารถเชื่อมได้
ครับ อืม ทั้งเหล็กขาวและเหล็กดำนะบอกก่อนเหล็ก
ใช่ใช้แถมให้ห้าเส้นเลยนะตัวเนี้ย
อ่า
ส่วนอุปกรณ์ที่สองนะครับพี่จาหรือผู้ชมทางบ้านเราก็จะแถมเป็นสายกาวหรือครีมจับดิน
อ่าสายดินนั่นเองก็แน่นอนครับสิ่งที่เราแถมมาเนี่ยก็เป็นขนาดมาตรฐานที่พร้อมใช้งานอยู่แล้ว
อ่า ใช่
แต่ที่สำคัญพิเศษตัวนี้เท่าที่ผมสังเกตดูนะ
ใช่พร้อมยัง
ตัวที่เป็นเกลียวสายเนี่ยเขาทำเผื่อมาให้ด้วย คือไม่ได้ให้เป็นไซส์ที่แบบพอดีเล็กมา
ใช่ ใช่
ความหมายคือในอนาคตเนี่ยถ้าท่านอัปเกรดตัวสายเชื่อมให้ใหญ่ขึ้นหนาขึ้นเนี่ย
อ่า
ตัวนี้เนี่ยมันรองรับได้ถึงใหญ่สุด เจ็ดสิบ เลย ก็คือคุณไม่ต้องซื้อเบ้าใหม่
ใช่ครับ
ไม่ต้องซื้อตัวเกลียวใหม่ประหยัดไป
ไม่ต้องซื้อใหม่ประหยัด ประหยัดเงินไปอีก
save ไปเปลี่ยนแค่สายอย่างเดียวถ้าท่านต้องการอัปเกรดหรือว่า
ใช่ ส่วนความยาวเนี่ย
นั่นแล้ว
ก็ให้เป็นระบบมาตรฐานของงานอุตสาหกรรมงานเชื่อมอยู่แล้วพี่จาใช่
อ่าครับผม
เป็นสามเมตรนะครับตัวนี้เป็นสามเมตร
นะ นอกจากสายดินแล้วแน่นอนมาคู่กันนะผมช่วยน้องตีด้วย
ใช่
นี่ก็คือครีมจับออกหรือ
ครีมออฟ
ช่างก็จะเรียกหัวเชื่อมแหละ
ใช่ หัวเชื่อมพี่
นะครับเหมือนกันคอนเซปต์เดียวกันครับก็คือเป็นเบ้าที่เผื่อมาแล้ว อนาคตเนี่ยอัปเกรดสายเชื่อมเนี่ยต้องการทำงานที่หนักขึ้น
อืม
ใช้เอ่อเรียกได้ว่าไงกำลังไฟที่สูงขึ้นเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแค่ตัวสายเลย
เปลี่ยนได้
พวกตัวนี้เนี่ยคงไว้ได้เลยครับ
ใช่
ของดีนะแถมเนี่ยเนื้อดีอย่างดีเลย นี่มาถึงพระเอกของเราแล้วนะครับ ตัวตู้ สองร้อย ที
ทีมอสครับ อ่า นี่ครับ พระเอกของเรา
นี่ unbox กันสวยๆให้เห็นหน้าตากันเลย อย่าลืมนะฮะว่าทุกตู้เนี่ยลูกค้าที่เอาไปเนี่ยอย่าลืมตรวจสอบด้วยคุณจะต้องมีใบรับประกันด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะ
ใช่ ใบประกัน ใช่
insert ให้พิเศษเลยเนี่ยนอกจากเดี๋ยวนี้เรามีเป็นใบนะเรามีเป็น คิว อาร์ code อยู่ที่กล่องด้วย
ใช่ครับ ข้างกล่องเราก็จะมีด้วยตัวนี้
อ่าสามารถสแกนได้นะครับ ดูพวกเงื่อนไขการรับประกันอะไรเงี้ยไปกันต่อครับ
ใช่
เจ้าเครื่องนี้ฮะอย่างที่เห็นนะครับ sizing เนี่ยผมบอกเลยว่ากำลังดีมากเลยนะแหมขนาดน้ำหนักมันเนี่ยมันดูโอเคนะ สามารถอย่างน้อยก็คือ
น้ำหนักเบา
ยกไปไหนมาไหนเนี่ยทำงานสบายมากนะครับอ่ะน้องตีฮะวันเจ้าตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้ใช่ครับน้ำหนักเบามาก
หน้าตู้เขามีอะไรบ้างหลังจาก UNBOX แล้วลองคร่าวๆครับ
หน้าตู้นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็คือตู้ตัวนี้จะมีระบบปฏิบัติการ โอ ซี พี่จา โอซีคือเวลา
อืม
Over Current ครับ สมมุติว่าผู้ใช้ทางบ้านเนี่ยเขาใช้ตู้ที่มันแบบว่าหนักเกินหรืออะไรเงี้ย
อ่ะ
ระบบตัวนี้มันจะช่วยตัด
อ่า
ใช่ ทำให้ตู้มันไม่มีปัญหาตามมาภายหลังหรือบอร์ดไหม
ถูกต้องครับ ตัวนี้ก็คือไม่ต้องรอให้ถึงจุดนั้นมันจะตัดให้ก่อน
ใช่
เราก็แค่พักเครื่องหน่อย แล้วก็ค่อยกลับมาใช้งานต่อได้
อันดับต่อไปก็จะเป็นสายไฟนะครับ สายไฟของเราเนี่ยตัวเนี้ย ซึ่งระบบมาตรฐานของตู้ที่ใช้ไฟบ้านเนี่ยก็จะใช้อยู่ที่ สองจุดห้า มิล
อืม
ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้ แล้วเวลาเชื่อมเนี่ย เวลาเครื่องร้อนเนี่ย เราก็อันดับแรกจับสายไฟได้เลยว่าร้อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
จริงๆต้องบอกว่าเจ้าตู้นี้นะครับ เป็นตู้ผมผมมองเป็นตู้เชื่อมไซส์ที่กำลังดี ไม่ใช่ตู้เชื่อมขนาดเล็ก และก็ไม่ใช่ตู้เชื่อมขนาดใหญ่ แต่สายไฟที่ให้มาเนี่ยคือเพียงพอ
ใช่ ต่อการใช้งาน
ต่อการใช้งานแน่นอน
ถูกต้อง ตัวต่อมาที่เราจะ present นะพี่จาก็จะเป็นอ่าปุ่มปรับกระแสไฟหรือกระแสแอมป์เวลาขณะเชื่อม
อืม ครับ
ใช่ ตัวเนี้ยก็จะปรับได้ถึงสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์
อืม
แต่กรณีพิเศษของตู้นี้พี่จา เรามีระบบ Hot Start
อ่า ตัวนี้ดีมาก
จริงๆอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันทีหลัง แต่ว่าผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนว่า
ว่าปุ่มไหนเป็นยังไง
เวลาเราปรับไปตรงเนี้ยครับ สุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แต่ตัว อ่าหน้าจอเนี่ยมันจะโชว์อยู่ที่ สองร้อย เลยนะครับ
อ่า
พึ่งเวลางานเชื่อมครั้งแรกครับ ระบบมันจะออกกระแสไฟ สองร้อย แต่สองร้อย
อ่า
แอมป์
ผมเข้าใจครับ เวลาเราปรับไปคือมันสามารถเนี่ย
ใช่
over กระแสเพื่อทำให้คุณเริ่มเชื่อมได้ง่ายขึ้นพี่
ใช่แล้วเดี๋ยวมันจะลดกระแสลงมาเท่าเดิมใช่พี่จ๋า
ถูกต้องคุณปรับ current เท่าไหร่เดี๋ยวมันก็จะดีดกลับมาเท่าเดิม
ถูกต้องใช่ครับ
นะครับจริงๆฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่ดีมากนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือหลายๆท่านซื้อตู้เชื่อมไปบางทีเจอปัญหาในการที่จะเริ่มเชื่อมแล้วเนี่ยมันสตาร์ทออกยาก เจ้าตัวนี้แหละ
ถูกต้อง จะช่วย
ช่วยอย่างดีเลย
ให้ผู้ใช้มือใหม่ อย่างชาวบ้าน ที่แบบว่าไม่ค่อยมีความรู้หรือว่า
อ่า
เชื่อมมือใหม่อะไรเงี้ย สามารถเชื่อมได้ลวดละลายดี
เชื่อมได้ง่ายครับผม
ชิ้นงานเบื้องต้นก็จะไม่เสียด้วย
ถูกต้องครับ
ใช่
มีปุ่มอะไรอีกฮะหน้าตู้ มีอีกไหมฮะ
มีแค่ปุ่มเดียวครับใช่
ใช้งานง่ายมากนะจริงๆแล้ว
ใช้งานง่าย ส่วนตัวแถมมาก็จะเป็นปกติทั่วไปอยู่แล้วครับ
ทีนี้ อ่า
พวกคีมบวกคีมลบที่ต่อเป็นปลั๊กหน้าตู้ก็ระบบอุตสาหกรรมทั่วไปเลย
แล้วก็เดี๋ยวเราวนไปที่ด้านหลังตู้กันบ้างฮะ เพราะเราจะบอกว่าสวิตช์เปิดปิดเนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ด้านหลัง
อ่ะ ใช่
อ่า นะครับ ให้ดู
ครับ
นี่พัดลมใหญ่ด้วยนะ
พัดลมใหญ่พัดลมใหญ่
พัดลมใหญ่นะครับ ผมบอกก่อนตัวนี้
ตัวพัดลมใหญ่
อ่าพัดลมใหญ่มาก
พัดลมใหญ่มากแล้วก็สวิตช์เปิดปิดง่ายมาก ใช้งานง่ายครับ
อืม ที่สำคัญก็คือ ตู้ชื่อตัวนี้นะครับ nameplate เนี่ยจะอยู่ด้านบน อ่าในหลายๆรุ่นอาจจะไปอยู่ด้านหลัง
ใช่
แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยที่ผมบอกพัดลมมันใหญ่
อยู่ด้านบน
นะครับ nameplate เนี่ยจะขึ้นมาอยู่ด้านบน
ก็เลยอยู่ด้านบน
ซึ่ง
ใช่
อันนี้ยืนยันได้เลยนะครับว่า nameplate ตัวนี้เนี่ยตรงแน่นอน ที่บอกว่ากระแส
อืม
หนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์เนี่ยอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า
บอกได้หมดเวลา duty current ใช่
หกสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ duty cycle เราบอกตรงเป๊ะ
บอก หมด ใช่ ใช่ครับ
แน่นอนครับ
ข้อดีของตู้นี้พี่จาอีกตู้หนึ่ง
อ่ะขอข้อดีหน่อยครับน้องตีสำหรับน้องตี
มือใหม่ อ่าสำหรับพวกอ่าวัยรุ่นยุคใหม่นะครับ ที่จะไปซื้อเชื่อมเองหรือว่าขี้เกียจเขียนใบรับประกัน
อืม
ผมก็จะแนะนำตู้ตัวนี้เลย มีคิว
ทำไมครับ
อาร์โค้ดพี่จา
อืม
ซึ่งหนึ่งอย่างก็คือไม่ต้องเสียเวลาส่งไปรษณีย์
อ่า ถูกต้องครับ
แค่สแกน คิว อาร์โค้ดตรงนี้หรือตรงที่ตัวกล่องเนี่ยครับ ก็สามารถจะไปได้เลย
อ่า
ใช่
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องเสียเวลาตัวนี้ข้อดีของมัน
ข้อดีมีอะไรครับ สำหรับผมอะผมมองว่าน้ำหนักมัน
ข้อดี เบา
เบา
ใช้งานง่าย
น้ำหนักน้ำหนักดีเลยแหละ จริงๆแล้ว
ใช่
มันไม่ได้เบาแบบยงเยงนะ
ใช่
มันเป็น มันเป็นแบบ กระทัดรัดใช้คำนี้ดีกว่าเหมาะสำหรับการถือออกไปทำงานที่ไม่ได้แบบว่าทำเป็น station หรือจะวางเป็น station ก็เหมาะดูแลง่าย
ถูกต้องใช่ใช่ครับ
นี่ก็เป็นการ unbox คร่าวๆของเจ้าตู้ สองร้อย T Tmos
อ่าใช่
อ่ารุ่นใหม่ล่าสุดของเราเลยนะครับสำหรับรายละเอียดเชิงลึกหรือว่าอาจะเป็นพวกข้อมูลต่างๆเนี่ยแน่นอนทุกท่านสามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ทาง
อืม
บริษัท Goodwill Machine นะครับผมหรือว่าหลายๆท่านก็จำชื่อเป็นโคเวทประเทศไทย ก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์แล้วก็ลิงก์ต่างๆไว้ให้นะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้
ใช่ โอ้ ขึ้นตรงไหนขึ้นตรงไหนครับขึ้นตรงไหน
เอาแน่นอน
ขอตรงนี้ได้ไหมขอตรงนี้ได้ไหมตรงนี้
งานยากให้เขาซะแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเดี๋ยวเรื่องการใช้งานเบื้องต้นเนี่ยเรามี
<laughs> อ๋อ
insert ให้ดูอยู่แล้วนะครับผมถ้ายังไงวันนี้พวกเราสองคนก็
อ่าโอเค ได้
unbox ให้ดูคร่าวๆหวังว่าจะถูกใจนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็อย่าลืมถูกใจแล้วเนี่ยโทรมาเลยหรือ ไลน์ Official เราก็มีนะครับ ติดต่อเข้ามาครับ เดี๋ยวเราจะแน่นอน
แหมอย่าบอกว่าทิ้งเบอร์อีกนะ
มีดีลพิเศษเรามีดีลพิเศษมาให้อยู่แล้วสำหรับตู้รุ่นใหม่ๆแบบนี้
อ๋อ ราคาพิเศษ
ราคาไม่แรงแน่นอนครับ ซึ่งตู้คุณภาพแบบนี้เนี่ยผมบอกเลยมันมั่นใจทั้งการใช้งานและการรับประกันด้วย
อืม โอเค
นะครับแล้ววันนี้พวกผมสองคนต้องลาไปก่อนขอบคุณน้องตีด้วย
ได้ครับพี่
ขอบคุณทุกคนที่ดูครับ แล้วก็คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกด follow กด subscribe เราไว้นะครับ
อย่าลืมติดตามผมด้วยนะฮะใช่เดี๋ยวจะมาเรื่อยๆเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆโอเคครับ
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น ได้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในงอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ